คนเดี๋ยวดูเวทีกันครับ ฮะ เดี๋ยวเขาคุยก็ได้
ของช่อง108อะไรสักอย่าง
เขาก็ได้ใส่ชื่อตัวเอง
แม่ พระเอกหล่อมากค่ะพระเอกลิเก แต่เห็นก็ยังแบบอยู่ครบวันนั้นวันที่วัดโกกากไปเจอพี่เกลค่ะก็ยังไปทักแกอยู่ ป้าไปเจอจำหนูได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยอ๋อแต่ก็ไม่รู้นะว่าจะจำได้หรือเปล่า วันนั้นหนูเดินออกมาจะมาขึ้นรถตรงเวทีลิเกพอดีอะค่ะอยู่วัดโกกากแต่ไม่รู้ว่าคณะอะไร
อะไรนะคิดว่าเรามีลิเกทักค่ะ
ก็ลองโทรไปอยู่แต่รู้ว่าแหละมันไม่ว่าง
ติดอันนั้นของแม่เหนือ
ลูกขึ้นไปเลยลูกลูกขึ้นไปเลย ไม่รู้วันนี้เขาโชว์ มาเบิ่งกันมาเบิ่งลิเกเด้อพี่น้องมีลิเกมา เห็นให้ยายสวยเบิ่งมาเบิ่งลิเกเด้อมื้อนี้เด้อ ที่บ้านแม่แตนอยู่นี่แหละอยู่สำนักงานใจเกินร้อยมาเบิ่งลิเกเด้อพี่น้อง หมู่บ้านต่างๆก็ได้ บ้านเฮาบ่มีเบิ่งเด้อลิเกอะ บ่มีนี่มาเล่นแถวนี่ลิเกลิเกมาแต่อยุธยาเบิ่งลิเกบ้านเกียบขามเบี้ยรุ่นแสดงมา ดอน มาเบิ่งลิเกพ่อแม่พี่น้องเฮาบ่ได้ยินเด้ เพราะว่าลิเกมีแต่ทางไทยทางเฮาบ่มีลิเกเด้อค่ะ
มีงานที่ชัยภูมิ
เพิ่นมา
วงเขามา
เล่นให้ยายสวยเบิ่ง แล้วนายบอยเพิ่นก็สิเล่นหลายชั่วโมงอยู่ เล่นจนจบ มาเด้อมาเบิ่งมาเบิ่ง
8,200สวัสดีค่ะ แม่มาเบิกลิเกเด้อ กำลังใจทีมงาน
แม่เห็นของพ่ออีหยังที่ไป ต่างประเทศ
ฝากกำลังใจ เพิ่นก็ถือโอกาสมาซอยงานคุณยายพอดีค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ไกลเนาะเพิ่นก็รับเขตทางนั้น
อยู่อยุธยา
แม่นอันนี้ก็ต่างว่ามาซอยคุณยายสวยแล้วก็ มา ช่วยพี่บอย ช่วยพี่บอยด้วย คืออย่างนี้นั่งขึ้นไปเต้นทั้งหานห้องแถวมันขึ้นอีกไหม ตัดหนามาหน่อยไหม ธนาคารกสิกรมาหรือยัง